สวัสดีค่ะ เพื่อนๆขอมานะคะ แขนกระดิ่งแบบมีจีบ ที่หัวแขนนะคะ ช่างมีลงไปนะคะ EP ที่343เป็นแม่แบบสร้างแขนนะคะ เพื่อนๆไปก๊อปแม่แบบสร้างแขนได้เลยนะคะเป็นไซส์ L วิธีการแยก EP ที่344นะคะ ช่างแยกแขนกระดิ่ง4แบบเลยนะคะ แบบน้อย1กระเบียด แบบมากครึ่งวง แล้วก็เศษ3/4แล้วก็1วงนะคะ อันนี้ช่างจะแยก ครึ่งวงนะคะเป็นแบบเหมือนมีงานขายทั่วๆไปตอนนี้เขาจะมีจีบแล้วก็จะบานนิดนึง ความยาว แล้วแต่ต้องการนะคะ แขนสั้น9นิ้ว10นิ้วได้เลยนะคะ9นิ้วก็จะประมาณนี้ ไม่ยาวมาก อันนี้9นิ้วนะคะ จะเหนือข้อศอกขึ้นมานะคะ ตีมาตรงๆเลยค่ะ ตัดมาตรงๆเลยค่ะ แม่แบบแขนเป็นไซส์ L นะคะอก38วงแขน เนี่ย หน้าหลังเนี่ย หน้ากับหลังเนี่ย จะพอดีกับตัวเสื้อนะคะของช่างเนี่ยจะไม่มีการเผื่อกระตุก ตอนนี้เราก็จะแยกจีบ วัดลงมาประมาณ1นิ้วค่ะ ตัดเลยค่ะ เราจะแยกจีบก่อนนะคะ ถ้าเราแยกครึ่งวงก่อนเนี่ย จีบเขาจะไม่ค่อยตั้ง เราแยกจีบก่อนแล้วค่อยไปแยกครึ่งวง อันนี้เราจะทำจีบแบบ น่ารักนะคะจีบแบบงานขายทั่วๆไปที่มีขายกันอยู่ในท้องตลาดนะคะ ไม่ใช่แบบจีบตั้ง แบบลึกๆนะคะ ก็คือแบบออกน่ารัก จีบจะประมาณ2เซนครึ่ง ข้างละ2เซนก็5เซน ข้างนี้5เซนข้างนี้5เซนนะคะ ก็คือช่างจะแยกตรงเนี้ย10เซน10เซนนะคะ อันนี้แยกเสร็จไม่ยกหัวแขนแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแขนกระดิ่ง แล้วในส่วนนี้เราก็ยกไปแล้วนะคะส่วนหัวแขนเนี่ยเราไม่ยกแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ยกหัวแขนเนี่ยเราคำนวณได้เลยนะคะว่าเราต้องการจีบแบบ เท่าไหร่อย่างเนี้ย2เซนครึ่ง5เซนเราก็แยกเลยนะคะ ข้างละ5เซน ถ้าเรามีแบบ มียกหัวแขนขึ้นนะคะต้องน้อยกว่านี้นะคะเพราะว่าเขาจะกว้างขึ้น อันนี้คือเราไม่ยกหัวแขน ได้ในจุดนี้เราก็ตี ตรงๆมาก่อนค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ5เซน อันนี้คือ5เซน5เซนก็คือ10เซน เราแต่งให้เขาโค้งนิดนึง ตีเป็นเส้นกลางขึ้นมาค่ะ เราทำจีบ2เซนนะคะ จีบลึก2เซนครึ่ง2เซน จีบลึก2เซนครึ่ง ก็เท่ากับ5เซนนะคะ เราทำจีบลึกเข้ามาประมาณ4เซน จากจุดนี้นะคะ4เซน ตีมาเลยค่ะ4เซน จุดนี้นะคะ ตีมาเลยค่ะ ตอนนี้เรามาดูฝั่งนี้ ตรงนี้2เซนนะคะ 2.5 2เซน 2.5 มาตรงนี้คือ4เซน ฝั่งนี้ทำเหมือนกันค่ะ2เซน2เซนครึ่ง2เซน2เซนครึ่ง เราดูส่วนห่าง3เซนเราก็วัดมาค่ะ3เซน จีบลึก4เซน ตีมาเลยค่ะ เราดูในมุมนี้3เซนครึ่งเราก็วัดค่ะ3เซนครึ่ง จีบลึก4เซน จากจุดนี้นะคะ4เซน ในส่วนเนี้ยเท่ากับตรงนี้เราก็ตีมาเลยค่ะ ได้ในส่วนนี้เราก็ตัดเลยค่ะ ตรงนี้เผื่อไว้นิดนึง ตรงด้านหน้าเนี่ยเรามองให้เขาเป็นเส้นตรงได้เลยนะคะจีบเพราะว่าเราแยกในส่วนเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะแยกอีกนะคะ ตรงเนี้ยเขาไม่ต้องโค้งก็ได้ค่ะให้เขาเป็นเส้นตรงได้เลย เฉพาะด้านหน้านะคะ ได้ในส่วนนี้เราก็จับจีบ ปัดมาทางนี้นะคะปัดมาทางนี้ จีบเนี่ยจะทำเป็นรูดก็ได้นะคะ ทำเหมือนกัน แต่เราไม่ต้องหาจีบ พับได้แล้วเราก็ตัดหัวแขนเลยค่ะ เอาเส้นตรงกลางเป็นเกณฑ์นะคะตัด ดูในส่วนของด้านหน้า ให้เขาเป็นเส้นตรงนะคะ ได้ในส่วนเนี้ย อันนี้ก็จะพอดีกับ วงแขนด้านหลัง อันนี้ก็จะเข้ากับด้านหน้าได้พอดีนะคะ เพราะของช่างเนี่ยจะสร้างแขนเนี่ยจะไม่เผื่อกระตุกเพราะว่าทำงานขาย ถ้าเป็นงานหน้าร้านเนี่ยเขาจะเผื่อกระตุกนะประมาณ2 เซน งานขายเนี่ยเขาจะเข้าแบบกระตุกเนี่ยจะเข้ายาก อันนี้เราพับเส้นกลางเราจะแยก ครึ่งวง ตีมาเลยค่ะ เส้นกลางแขน ตีตรงนี้เป็นเกณฑ์นิดนึง ตีกากบาท ตีเป็นแนวเฉยๆนะคะ ไม่มีผลอะไรนะคะคือเราจะแยกครึ่งวงแล้วก็ตีให้เขาเป็นแนว พับเส้นกลาง เราจับแบ่งเลยค่ะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่ง คาดเคลื่อนนิดหน่อยได้นะคะไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะตัดแยกเฉยๆไม่มีผลอะไรนะคะ ครึ่งหนึ่ง ตัดเลยค่ะ ตัดถึงเส้นนะคะแต่ว่าไม่ต้องขาด ได้แล้วนะคะตัดเส้นกลาง ตรงนี้เราก็ให้เขาถึง แต่ไม่ต้องขาดนะคะให้เขาถึง ทีนี้เราจะกะ ถ้าเพื่อนๆไม่ถึงครึ่งวงก็ดูที่ EP 343 นะคะ แยกเศษ1/4นะคะ อันนี้ช่างจะแยกประมาณครึ่งวง เราก็จะให้เขาเป็น เนี่ยตรงข้างแขนให้เขาตรง แต่ไม่จำเป็นจะต้องมาตรงนี้นะคะ คือให้เขาเป็นแบบขนาน ข้างนี้ก็ให้เขาแบบขนาน เราก็จะกะ5 เซน5 เซน ตัวเลขที่แยกไม่ตายตัวนะคะ แต่เส้นตรงกลางเนี่ย เราจะไม่ไปมาก ถ้าเราไปมากในส่วนนี้เขาจีบเขาจะหักลงมา ส่วนนี้เราก็จะประมาณนี้ค่ะ5 เซน ข้างนี้10 เซน ข้างนี้ก็มาเลยนะคะ เท่ากัน10 เซน ข้างนี้ก็10 เซนค่ะ ข้างนี้เหมือนกันค่ะ10 เซน เหลือชิ้นนี้ ถ้าเราขึ้นมาขนานกับเส้นนี้เลยเนี่ยตรงด้านข้างเนี่ย ตรงนี้เขาจะหักเพื่อนๆจะแต่งยากนะ เราใช้ตรงในจุดเนี่ยไม่มีตัวเลขแล้วนะคะ เราเอาให้เขามุมแบบไม่หักเราตัดออกอีกก็ได้ค่ะ เราเน้นตรงเนี้ยให้เขาแบบ ให้เขาขนานกับเส้นที่ขีดไว้นะคะ ก็เป็นครึ่งวง ตัวเลขตรงนี้ไม่ต้องก็ได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆจะใช้ก็จะประมาณ อันนี้4เซน2เซน เราเน้นตรงเนี้ยให้เท่ากัน ก็ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราจะขึ้นไปเลยเนี่ย ขึ้นให้ตรงเนี้ยเขาขนานเนี่ย มุมเนี้ยหักเพื่อนๆจะแต่งยากนะคะเขาจะต้องแต่งให้โค้งแล้วก็ตัดอีกสักนิดนึง คือตรงนี้ให้เขาขนานกับเส้นเนี้ยขนาน คือเราไม่ต้องเอาไปถึงนะคะคือเราตีเส้นเพื่อให้เป็นแนวทาง อันนี้ได้ในจุดนี้เราก็แต่งตรง ปลายแขนให้เขากลมกลืน ตอนนี้มีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าเราจะทำแบบสองชั้น สองชั้นเนี่ยแขนสั้นถ้าเป็นแขนสั้นนะดูแบบความยาวของแขนได้เลย เราก็จะ ประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วเนี่ย อันนี้นิ้วครึ่งคือให้เขามองเห็นว่าต่างกันว่ามีแบบสองชั้น ถ้าครึ่งนิ้วเนี่ยก็จะน้อยไปก็จะมองไม่เห็น เวลาเขาตกเฉลียงบางทีเขาก็จะมาชนกัน เราก็ประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วขึ้นอยู่กับความยาวแขนนะ ถ้าแขน3ส่วนลงไปก็อาจจะชั้นมากกว่านี้ได้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความยาวของแขน อันนี้แกะออกได้เลยนะคะแต่เราจะต้องกิ้งจีบ กิ้งจีบไปก่อน ก็ตัดได้เลยค่ะ วิธีการวางผ้า EP 344 นะคะ การวางผ้าที่เป็นงาน ย้วยหรือว่างานเฉลียงเนี่ยเราจะต้องรีดผ้าก่อนนะคะ เพื่อให้เขายืดออกไปเต็มที่แล้วเราค่อยวาง อันนี้เราแต่งไม่ให้หักนะคะเราแต่งให้เขา โค้งแบบกลมกลืน อันนี้เดี๋ยวเราจับจีบก่อน ด้านหน้า เนี่ยตรงเนี้ยเราไม่ให้เป็นมุมหักนะคะเราโค้งแต่งให้เขากลมกลืนกัน ทีนี้เราก็จับจีบ แต่งจีบอีกรอบหนึ่ง อันนี้เพื่อนๆเอาออกไปได้เลยนะคะแต่อันนี้ช่างเอาไว้จะได้มองเห็นถนัด วิธีการเย็บนะคะ ถ้าเป็น2ชั้น เรา ตัดเหมือนกันนะคะทั้ง2ชิ้นทั้งล่างบน แล้วก็ ทำเหมือนกับแขนกลีบบัวค่ะ แล้วก็เอามาวางเนา เส้นนี้ติดกันนะคะกับข้างล่าง แล้วค่อยจับจีบแบบพร้อมกัน ถ้ารูดก็เหมือนกัน รูดก็ทำเหมือนกันนะคะ คือเนาวงแขนก่อน เสร็จแล้วก็เดินได้รูด รูดพร้อมกัน ได้ในส่วนนี้เราก็ ตัดเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะรูดก็ได้หรือว่าจะเป็นจีบก็ได้นะคะทำเหมือนกัน แล้วเขาก็จะอย่างเงี้ย ถ้าจะจับจีบจะใส่ปีกก็ได้นะคะนิดๆไม่เยอะนะคะปีกประมาณแบบ ไม่ตั้งมาก ปีกแบบใช้ฟองน้ำอะประมาณนิ้วก็เบียดนิ้วครึ่งเนี่ย ปีกแบบน่ารักน่ารักนะคะเนี่ยก็จะออกมา ก็เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆขอมาแขนกระดิ่งแบบจับจีบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ